นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต
อนุโมทนาสาธุกับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พ่อนาคทั้ง 8
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ท่านนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส่สะ
วันนี้ก็ เรามาอยู่ที
นะโมตัสสะภะคะวะโต
วัด ปราสาทบ้านจานนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรามาดูพิธีอุปสมบทหมู่นะครับ หลังจากที่เมื่อวานหลายๆเพจก็ได้ไลฟ์สดได้ถ่ายทอด พิธีแห่นาคบนหลังช้างนะครับ อยู่ที่วัดโคกไทรตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เรามาตามต่อพิธี
ยะมหังวันเท
บวชพระนะครับผมก็เกือบเสร็จสิ้นพิธีแล้วครับ
มิ
เมื่อกี้เราไลฟ์สดไปทาง ช่อง ชาวนาวันหยุดนะครับ เราอันนี้มาตามต่อที่เพจคลิปเซาะกราวนะครับผม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ก็สาธุสาธุกับ พ่อแม่ พระด้วยนะครับ ทุกรูป
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะครับตอนนี้ท่านก็ดีใจเป็นวันหนึ่งของชีวิตที่
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ท่าน ได้รับบุญกุศลในครั้งนี้ครับ เป็นการบวชแทนคุณพ่อแม่
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
บิดามารดาผู้มีพระคุณทั้งหลายนะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสังฆัง
พ่อนาค
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ไม่ตก
ติสรณคัมมัง
ไม่ตกแน่นอนไปเลยแล้วก็ละ
นิทิตัง
เออ
ปาณาติปาตาเวรมณี
รอเสร็จนี้ไปเนาะ รอเสร็จ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไป ที่หนึ่งก็จะไป ได้ขึ้น ตรงเท้า
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุปสมบทหมู่
อพรัมมจริยา เอามาสั้นๆนิดนึงอพรัมมจริยา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุ ราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณี วิ อะไร สิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจ คีตะ วาทิตะ วิภูตะ ทัศนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันธา วิเลปนะ อาภรณะ มันดนะ วิภูสนฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ทาตะ รูปะ รัชตะ ปฏิกหะ นาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิ ทัสสะสิกขา ปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ ทัสสะสิกขา ปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ ทัสสะสิกขา ปทานิ สมาธิยามิ
ดูการ วิริยะการบวชของเราผู้หญิง มีตรงไหนที่อาจจะไม่เหมือนกันก็คล้ายกันนะครับการ วิธีการอาจจะเหมือนกันเกือบทุกอย่างครับเพราะว่าต้องมีสองมา
โยมพ่อโยมแม่ถวายบาตรสามเณ เด็กไปถึงวันพูดไปทุกวัน
ครับผมเดี๋ยวเราไปรอข้างนอกกันครับก็หลังจากนี้ก็มีพิธีโปรยทานนะครับก็ไปครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะ ไลฟ์สดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะรอพิธีโปรยทานกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราตั้งหลักก่อนครับตั้งหลัก เนาะ เอามุมนี่ครับ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องของ พระทุกรูปด้วยนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับอุปสมบทหมู่ที่วัดปราสาทบ้านจารย์ตำบลบ้านจารย์อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ก็หลังจากนี้ ก็จะมีพิธีโปรยทาน เราเจอนักร้อง
ครับ
เสียงทอง
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะปั้นนะครับเพลงแต่งเพลงไว้แล้ว
ครับ มอ
ลุงแต่งเพลงไว้ 2-3 เพลงแล้ว
แล้วป๋าโจ้กันว่าไงบ้าง
เอ๊ะมาจากไหนนี่ช่องจอมิวสิก
เฮ้ยเดี๋ยวลุง
นี่ครับ อ่ะไปเลย
ครับ
เดี๋ยวลุงมาหาอยู่นี่เลยไม่ต้องไปไหนนะอยู่รับใช้พระอาจารย์อยู่นี่แหละ
ไปร้องอยู่หน้าปราสาทกันเดี๋ยวให้ลุงไลฟ์สดสักเพลงหนึ่งหน้าปราสาท
เดี๋ยวไป
ได้ค่อยว่ากันให้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเสร็จนี่ก่อน
เอาร้องแบบเต็มเสียงแนวเต็มที่เลย
ครับครับครับเต็มที่เลย
ครับ
ครับ
เตรียมเสียงไว้อยู่
แลนาคได้ไหมแลนาคได้ไหม
ม
พอเวัลาอยู่
นไม่ค่อยได้ซ้อมอ่ะแต่ผมร้องแต่เพลงใหม่ๆเพลงอะไรเพลงของพี่ เลโอธนาทิพย์เอาเพลงไรอันวันนั้น
อืม
คอนเสิร์ตบอกคนออนทัวร์ไม่ได้ไปเสียดายวันนั้น แต่ไปได้คือเลย
ครับผมก
แต่ตอนนี้มัน็มีไมโครกรรมอยู่
มารับบุญรับพรด้วยกันนะครับหลังจากนี้ก็
มันมีออดิชั่นอยู่นะไมโครกรรมสาวบ้านกันในสี่ยังไม่ได้ติดตามเลย
ครับผม
ไม่ได้ไปดู
โอ้ คนเยอะมากครับท่านผู้ชมนี่ครับ ครับมาร่วมงาน ครับต้องสาธุสาธุกับ ญาติ พี่น้องนะครับญาติพี่น้องก็ ครับ นี่ครับใจจดใจจ่อครับตอนนี้ก็เป็นพิธี โปรยทานครับโปรยทาน ครับก็ใกล้เสร็จสิ้นพิธีแล้วนะครับผมใกล้จะเสร็จสิ้นพิธีแล้วก็การบวชพระก็จะสมบูรณ์ครับ ครับผม ใกล้จะสมบูรณ์นะครับพี่น้องเรามาเยอะมากเลยครับแม้ฝนจะตกแต่เช้าครับฝนจะตกแต่เช้าก็บรรยากาศทำให้ไม่ร้อนครับเย็นสบายครับเย็นสบาย
พระในร่างเลยนะ เราถวายชี แต่ละคน
อดใจรอสักครู่ครับอดใจรอสักครู่
นั้นเสร็จแล้วจบ
ครับ
ลุงแล้วป่าโจ้แกทำข่าวที่ไหนอยู่ที่บ้านเหรอ
หืม
ใช่ลุงแกอยู่ที่บ้านป่าโจ้อยู่ที่บ้าน
อะไรนะ
เดี๋ยวจะไปหาแกจะแอบไปหาแกอยู่ มันมีเลือกตั้งเทศบาลด้วยวันที่11
อืม เหรอ
ที่สังขาวิทย์ทีเดียว แต่ไม่รู้ว่านับคะแนนจะนับที่ไหนไม่นับที่ทำไมนับอำเภอก็ได้จะเป็นเทศบาลเพราะไม่มีคู่แข่งด้วยนะ ในรถให้ไปหาอยู่
อืม
แล้วแฟนลุงไปทำข่าวที่ไหนวะ แฟนลุงไปทำข่าวที่ไหนวะ
อะไรนะ ทิศพันธ์คำครับ
แล้วแฟนลุงไปไหน
เพิ่งมาหลังเขา เพิ่งมาหลังเขา นนแอม เดินผ่านมาเลยสงสัยไง แล้วพี่ ก็จะเดิน ไม่อันนี้มัน มหนึ่ง กับเด็กสองคนนั่นแหละ บาง
ครับ ครับผมช่วงแรกเราก็ขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจากลาก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ